สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารครับ หรือส่วนมากคนจะเรียกกันว่าวัดพระธาตุนั่นเองครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นโบราณสถานและเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ หรือเปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ว่าได้ครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ตรงนี้เป็นมุมด้านนอก จะเห็นว่าองค์พระบรมธาตุเจดีย์ดูโดดเด่นและงดงามทีเดียวครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะบูชาขอพรและดูความสวยงามด้านในกันครับพระบรมธาตุเจดีย์นั้นเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็จะมีพุทธศาสนิกชนมาสักการะบูชากันมากมายครับ และส่วนยอดของเจดีย์นั้นจะเป็นทองคำครับ พระบรมธาตุนี้สร้างขึ้นมาเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระทันตธาตุหรือพระเขี้ยวแก้วเบื้องซ้ายนี่เองครับและยังมีความอัศจรรย์อีกอย่างขององค์พระธาตุครับ คือพระบรมธาตุเจดีย์นี้จะไม่มีเงาครับ ถึงแม้ว่าแสงอาทิตย์จะส่องมาด้านไหนก็ตาม ก็จะไม่เห็นเงาครับ เป็นที่มาของคำว่าพระธาตุไร้เงานั่นเองครับ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นเจดีย์ออกแบบสถาปัตยกรรม แบบทรงระฆังคว่ำที่มีจุดเด่นที่ยอดเจดีย์ซึ่งหุ้มด้วยทองคำแท้ จากความเชื่อเล่าสืบต่อกันมาว่าองค์พระธาตุประกอบด้วยทองคำรูปพรรณและของมีค่ามากมายจรดปลายเจดีย์ ซึ่งสิ่งของที่มีค่าเหล่านี้พระพุทธศาสนิกชนนำมาถวาย แต่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้ตนได้พบนิพพาน จากคำขวัญประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ว่า พระธาตุทองคำนั้นก็หมายถึง ยอดเจดีย์ทองของพระบรมธาตุ นอกจากจะมีความงดงามแล้ว พระบรมธาตุยังมีชื่อเสียงและศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมธาตุ ดึงดูดผู้คนทั่วสารทิศ เพื่อมากราบไหว้สักการะบูชาและขอพร ถ้าใครยังไม่เคยมากราบไหว้สักการะบูชาที่นี่ ผมแนะนำเลยครับ ควรมากราบไหว้สักการะบูชาสักครั้งนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นบารมีให้กับตัวเอง ด้านในพระวิหารสวยงามมากครับ ถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และที่นี่ยังมีสินค้าของฝากที่ระลึกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครศรีธรรมราชไว้จำหน่ายอีกมากมายครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกันครับ